สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ninety-nine Big Match นะครับผมวันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลถึง สาม คู่ด้วยกันอยู่กับผมเบนซ์พีรพัฒน์และพี่นนท์รัศมีครับผม
ครับผมก็มีสามคู่ที่น่าสนใจนะครับไปเริ่มกันเลยที่คู่แรกครับศึกเอลกลาซิโกวันอาทิตย์นี้นะครับเรอัลมาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาครับ
ครับผมก็ ในเกมนี้นะครับจะเป็นมาดริดนะครับผมที่เปิดถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิวพบกับบาร์เซโลนา ความพร้อมของเจ้าถิ่นนะครับก็ยังจะนำทัพโดยตีบัวกุตัวนะครับผมส่วนคู่เซนเตอร์มีปัญหาอาการบาดเจ็บอาจจะใช้เป็นลาอูนาเซนซิโอและเอแดนมิลิเตาครับ คู่มิดฟิลด์ยังใช้จูดเบลลิงแฮมและอาดากูแลครับผม ส่วนศูนย์หน้ายังใช้คิลิอันเอ็มบัปเบ้ครับ ทางด้านของบาร์เซโลนานะครับก็ประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเยอะพอสมควร โดยคู่เซนเตอร์จะใช้เอริกกาเซียครับผมแล้วก็ปาอูคูบาซี่ครับแผงมิดฟิลด์จะใช้เปดี้นะครับผม ทางฝั่งซ้ายเป็นเฟอร์มินโลเปส ฝั่งขวายังนำทัพโดยลามินยาเมานะครับศูนย์หน้าจะใช้มาคัสรัชฟอร์ดนะครับผม ผลงาน ห้า เกมหลังสุดที่เจอกันก็ต้องบอกว่าบาร์เซโลนาเหนือกว่าอย่างชัดเจน เอาชนะไปถึง ห้า นัดด้วยกันนะครับ ส่วนผลงาน ห้า เกมที่ผ่านมานะครับผมเรอัลมาเรอัลมาดริดชนะไป สี่ แพ้ไป หนึ่ง ครั้ง ส่วนบาร์เซโลนาครับผมชนะไป สาม และแพ้ไป สอง ครั้งครับ ผมมองว่าเกมนี้ผลงาน ในลีกของราชันชุดขาวที่ผ่านมาถือว่าท็อปฟอร์มมากๆครับ แต่การเจอกับคู่ปรับอย่างบาร์เซโลนา ถือว่าไม่ง่ายนะเมื่อดูจาก ห้า นัดหลังสุดที่เจอกัน ผมมองว่ามีโอกาสจบด้วยการเสมอกันค่อนข้างสูงครับ
ไปต่อที่เกมพรีเมียร์ลีกคู่บิ๊กแมตช์สัปดาห์นี้นะครับก็เป็นเกมที่แอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโดยความพร้อมของทางแอสตันวิลล่านะครับไม่มีตัวเจ็บตัวแบนเลยนะครับก็จะนำทัพโดยผู้รักษาประตูเอมิเลียโนมาร์ติเนสนะครับกองหลังมีแมตตี้แคชเอสรีคอนซาวิกตอร์ลินเดเลฟแล้วก็เอียนมาเซนนะครับส่วนตรงกลางครับใช้ลาเมเร่โบกาเดบูบากากามาราจอห์นแม็กกินมอร์แกนโรเจอร์สแล้วก็ดอนเยลมาเล่นหน้าเป้าก็จะเป็นหน้าที่ของโอลิวัตกินส์นะครับในขณะที่ฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็ไม่มีโรดรีกับอับดูโกดีคูซานอฟที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับนอกนั้นพร้อมลงสนามทั้งหมด ผู้รักษาประตูจะใช้ดอนนารุม่าครับกองหลังมาริอุสนูเนสรูเบนดิอัสยอนสโตนนิโกโอไรลี่แล้วก็นิโกกอนซาเลสนะครับกองกลางมีแบร์นาโดซินวาฟิลโฟเดนทิจานี่ไรเดอร์สและเชเรมี่โดกูหน้าเป้าก็จะเป็นหน้าที่ของเออร์ลิงบราวน์ฮาลันนั่นเองนะครับฟอร์มช่วงที่ผ่านมานะครับถือว่าใกล้เคียงกันครับ ห้านัดหลังสุดของวิลล่าชนะสี่แพ้หนึ่งส่วนห้านัดหลังสุดของซิตี้ชนะสี่แล้วก็เสมอหนึ่งยังไม่แพ้นะฮะ การเจอกันห้าครั้งหลังสุดก็ใกล้เคียงกันครับซิตี้ชนะสามวิลล่าชนะสองนะครับแต่ถ้าไปดูฟอร์ม ก่อนหน้านี้นะครับทางฝั่งของแมนซิตี้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับบุกไปชนะบียาร์เรอัลได้ถึง สอง ประตูต่อศูนย์เลย ในขณะที่ของวิลล่านี่เพิ่งจะพลาดท่าพ่ายโกเฮดอีเกิลส์มาในเกมยูโรปาลีกนะครับก็คิดว่าเกมนี้โมเมนตัมยังอยู่ทางฝั่งของทีมเยือนอย่างแมนซิตี้นะครับบวกกับเออร์ลิงฮาลันด์กำลังฟอร์มร้อนแรงทีเดียว คิดว่านัดนี้แมนซิตี้น่าจะบุกมาเฉือนเอาชนะแอสตันวิลล่าได้ครับ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นเกมไทยลีกนะครับก็จะเป็นเกมที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจอกับระยอง เอฟ ซี นะครับ นัดนี้ทางฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะไม่มีตัวหลักอย่างสุพนัทเหมือนตาที่เจ็บนะครับ นอกนั้นก็พร้อมลงสนามทั้งหมดผู้รักษาประตูจะใช้นิวเอเทริชกองหลังมีเคอร์ติสกูสเคนเนตดูกอลและควรอีบิซ่ากองกลางจะมีคิงส์ลีย์ชินเลอร์ปีเตอร์ซูโกรันคาซิชแล้วก็เชนแพตติดาม่ากองหน้าจะเป็นหน้าที่ของโรเบิร์ตซูชกิลเยเม่บิโซลี่แล้วก็สุภชัยใจเด็ดนะครับส่วนทางฝั่งของระยองครับไม่มีตัวเจ็บตัวแบนนะครับผู้รักษาประตูจะใช้วิชยะแก่นทองครับ กองหลังจะมีสเตฟานเซบาร่ากับกฤษดานนทรัตน์ยืนเป็นคู่เซนเตอร์ กองกลางมีสหรัฐสนธิสวัสดิ์แล้วก็เรียวอิโตะเป็นตัวริมเส้นหน้าเป้าก็จะเป็นหน้าที่ของสเตนิโอจูเนียร์นะครับ ทางฝั่งของระยองช่วงหลังก็ถือว่าทำผลงานได้ใช้ได้นะครับชนะสามเสมอสอง ล่าสุดนี่เสมอ พี ที ประจวบ เอฟ ซี มา หนึ่งหนึ่ง ส่วนทางฝั่งของบุรีรัมย์ ล่าสุดเพิ่งไปแพ้เมลเบิร์นซิตี้มา หนึ่ง ประตูต่อสองทำให้กุนซือคนใหม่อย่างมาร์คแจ็กสันวันนี้ไม่มีทางเลือกอื่นนะครับต้องเอาชนะให้ได้อย่างเดียวไม่งั้นนี่อนาคตอาจจะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับก็ผมคิดว่านัดนี้ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะทำทุกทางครับเพื่อเก็บสามแต้มให้ได้โดยเฉพาะการเล่นในบ้านด้วยจริงๆแค่ชนะอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอ ฟอร์มการเล่นผลการแข่งขันอาจจะต้องสวยงามด้วยนะครับนัดนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับปราสาทสายฟ้านะครับน่าจะเอาชนะ ทางทีมเยือนอย่างระยองได้อย่างน้อยๆสองลูกขึ้นไป นะครับ
และนี่คือ ninety-nine Big Match ในสัปดาห์นี้สำหรับการพรีวิว สาม คู่ Big Match ผมเบนซ์พีรพัฒน์และพี่นนท์รัศมีลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ